กันไปด่ากันมาเมามันมึงด่ากูกูด่ามึงต่างคนต่างด่าต่างคนต่างพิมพ์ สะใจดีมากเลยอีดาราคนนั้นเป็นแบบนี้มึงรู้ได้ไงมันเป็นแบบนี้จริงๆก็กูเห็นมามึงไปเห็นจากไหนมามึงไปอยู่บ้านเขาเหรอมึงก็เถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยนะ เสร็จแล้วสุดท้ายเป็นยังไงมานั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอีนั่นมันด่าเราค้างไว้เราต้องลุกไปด่ามันตอนนี้ไหมล่ะไม่ได้เราต้องหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเฮ้ยแต่เราต้องด่ามันตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคิดว่าเราหงอสุดท้ายนั่งต่อมากูไม่ไหวแล้วกูหยิบโทรศัพท์คว้ามานั่งกดด่ามันต่อสุดท้ายไม่ได้นั่งสมาธิเพราะอะไร เอาอีกแล้วพยาบาทมันขวางอีกแล้วเห็นไหมมันขวางมันลอดจากกามฉันทะไปได้มันมาเจอพยาบาทอีก พยาบาทนี่ตัวที่ขวางกั้นต่อความสงบของเรา ถีนมิทะ ความง่วงเหงาหานอนความซึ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 มความสลดหดหู่ในใจ นั่งสมาธิตั้งเวลาวันนี้จะเอาสักห้านาทีว่าเหนื่อยจังเลยเหนื่อยงานเหนื่อยการมากเลยเราก็เลยตั้งใจจะเอาสักห้านาทีวันนี้พอเวลามันนั่งไปสักห้านาทีปุ๊บยังไม่ทันผ่านไปไหนเราก็นั่งไปนั่งไปสักพักหนึ่ง เริ่มกระชากเพราะอะไรถีนมิทะมันครอบงำมันเริ่มง่วง บางคนจินตนาการเก่งมากนะ สอบอารมณ์กับพระอาจารย์ท่านใช่ไหมพระอาจารย์วันนี้ตัวโยกตัวโคงเจ้าค่ะ ถ้าพระอาจารย์ตอบพระอาจารย์จะตอบอย่างหนึ่งถ้าเป็นกูตอบกูจะตอบว่ามึงง่วงจ้ามึงหลับเออมันไม่ใช่อาการปีตรงปีติอะไรมึงง่วง ควรแก่การไปนอนพักสักสิบห้านาทีแล้วค่อยมาภาวนาใหม่แล้วไปเช็คตัวเองดูดีๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองมีปีติจริงๆหรือตัวโยกตัวคลองเกิดจากการที่ตัวเองง่วงเหงาหานอนนี่มันถีนมิทะมันเส้นบางๆนิดเดียวเองนะ อาจารย์แต่ในขณะนั้นไม่คิดเลยนะมึงจะคิดได้ไงก็มึงหลับอยู่ ใช่หรือเปล่าเนี่ยปัญหาเลยคนมีถีนมิทะติดอยู่ในใจชอบไปคิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งว่านั่นคืออารมณ์ของปีติมันเป็นเส้นบางๆนิดเดียวเองนะมันกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่เรียกว่าพวกที่มีมโนเพ้อพกเยอะๆพวกเนี้จะเห็นแสงเก่งจะเห็นแสงเก่งจะแบบมองเห็นภาพมโนอะไรต่างๆนานาเห็นเป็นภาพวิติพิสดารขึ้นมาพวกนี้จะปรุงแต่งเก่งมาก บางทีมันมีข้อดีข้อเสียนะเห็นอย่างเงี้ยบางคนก็เห็นจริงๆนะ เห็นเป็นอุคคนิมิตขึ้นมาอย่างเงี้ยไปไปไปเห็นเป็นมโนภาพขึ้นมาแต่ที่ไอเห็นมันก็ยังไม่จริงนะอย่าไปคิดว่ามันจริงดังนั้นช่วงแรกอย่าไปปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นตัดทิ้งให้หมดไม่เอาอะไรทั้งสิ้นจะเห็นอะไรก็แล้วแต่ต้องเคลี้ยงทิ้งให้หมดไม่งั้นสุดท้ายมันเข้ามาติดหมดเนี่ยเนี่ยอาการถีนมิทะมันจะซึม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 มันซึมไงเวลามันซึมซึมมันจะคิดอะไรไม่ค่อยออกเหมือนคนตื้อหัวมันตื้อกำลังนั่งทำงานอย่างเงี้ยมันคิดไม่ออกนั่นแหละอารมณ์ของถีนมิทะมันครอบงำแล้วเคยอ่านหนังสือไหมล่ะเปิดอ่านหนังสือแล้วสักพักนึงก็แบบเริ่มตาเปือแต่อ่านอยู่นะยังพยายามฝืนอ่านอยู่แต่รู้เรื่องไหมเริ่มจับต้นชนปลายไม่ถูกนั่นแหละอารมณ์ของถีนมิทะมันจับต้นชนปลายสติมันไม่อยู่แล้วเพราะสติมันกำลังจะดับ เหมือนเวลาเราหลับเนี่ย ขันธ์ห้ายังทำงานทุกอย่างตามปกติแต่สติสัมปชัญญะมันดับเวลาเราหลับเราจึงไม่รู้เรื่องอะไรไง ดังนั้นเวลาไม่มีสติเนี่ยมันจึงตั้งเจตนาไม่ได้ เจตนามันเกิดขึ้นไม่ได้ไงเจตนาที่เป็นกุศลก็เกิดขึ้นไม่ได้ด้วย พระพุทธเจ้าจึงไม่นับความผิดในความฝันเนี่ยเพราะฝันเนี่ยไม่ประกอบด้วยเจตนาเพราะในขณะนั้นสติมันดับไป มันไม่มีสติสัมปชัญญะเข้าไปควบคุมอารมณ์ในความฝันได้เพราะมันหลับอยู่มันหยุดทำงานไปขณะจิตแต่ขันธ์ห้าทำงานตามปกตินะแต่สติอ่ะมันแค่ดับตัวระลึกรู้ตัวเนี้ยตัวระลึกได้เนี่ยมันดับไปชั่วขณะหนึ่งในขณะที่ร่างกายเราพักผ่อนไป เนี่ยอาการคล้ายๆมันใกล้ๆจะหลับเนี่ยมันจะซึมซึมในอาการของถีนมิทะไอ้ตัวเนี้ยตัวขวางมากเลยนะแรกๆเป็นกันทุกคนอ่ะ มันง่วงเหงาหอนอน พอเวลาฝึกไปช่วงแรกเนี่ยห้านาทีง่วง เพิ่มเวลาไปสิบนาทีง่วงสิบห้านาทีง่วงยี่สิบนาทีง่วงสามสิบนาทีง่วงสี่สิบห้านาทีง่วงพอเวลาทำไปเรื่อยหนึ่งชั่วโมงไม่ง่วงเลยเพราะอะไรมันฝึกให้ยิ่งขึ้นไป หน้าที่เราคือต้องฝึกให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอย่าจจมปักอยู่กับที่เดิมไม่ใช่ฉันตั้งสิบห้านาทีก็สิบห้านาทีทุกวันตลอดชีวิตมาผ่านมาหนึ่งปีก็ยังสิบห้านาทีเหมือนเดิมไม่คิดจะพัฒนาอะไรมันต้องเพิ่มเติมขึ้นทุกวัน วันนี้เดือนนี้สิบห้านาทีเดือนหน้าขยับเวลาเพิ่มเป็นยี่สิบนาทีได้ไหมเดือนต่อไปขยับเป็นยี่สิบห้านาทีเดือนต่อไปขยับเป็นสามสิบนาที ผูกนาฬิกาเลยตั้งนาฬิกาเลยไม่ให้มันออกตั้งเรารู้ไหมว่าอธิษฐานอ่ะสัจจะอธิษฐานหรือตั้งอธิษฐานอ่ะ เราชอบไปอธิษฐานกันแล้วไปเข้าใจความหมายของคำว่าอธิษฐานกันแบบผิดๆนะ เราไปเข้ากับว่าอธิษฐานเนี่ยคือการอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลขอให้ข้าพเจ้ามีถูกหวยรวยเบอร์ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จขอให้ลูกของข้าพเจ้าประสบความสำเร็จสอบติดได้อันนั้นได้อันนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีเงินมีทอง อันนี้ไม่ใช่อธิษฐานบารมีนะเข้าใจใหม่นะเข้าใจผิดกันหมดเลยนะ ถูกสอนถูกหลอกกันมาผิดไปหมดคำว่าอธิษฐานบารมีเนี่ยอธิษฐานยังไง เช่นที่พระเจ้าทรงอธิษฐานก่อนวันที่พระองค์เนี่ยจะตรัสรู้ พระองค์เนี่ยทรงกินข้าวมัทุปายาสเป็นมื้อก่อนที่พระองค์ตรัสรู้พระองค์ทรงกินมื้อนั้นแล้วเนี่ยพระองค์ทรงตั้งอธิษฐานเมื่อได้รับรับหญ้าฟางมาเนี่ยแล้วก็ไปปูลาดเป็นอาสนะบัลลังก์ แล้วพระองค์นั่งสมาธิพระองค์เนี่ยภาวนาตั้งอธิษฐานบารมีขึ้นมาว่า แม้เนื้อเลือดเอ็นในกระดูกเนี่ยจะเหือดแห้งไปเหลือแต่เอ็นแต่กระดูกก็ตาม ถ้าเราไม่ตรัสรู้ในครั้งนี้ในครั้งนี้เนี่ยครั้งที่นั่งบนอาสนะบัลลังก์นี้ในครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ลุกจากอาสนะบัลลังก์นี้พูดง่ายๆคือตายไปตรงนี้ก็ตามถ้าไม่ตรัสรู้ธรรมในครั้งนี้จะไม่ลุกจากอาสนะบัลลังก์นี้โดยเด็ดขาด แล้วพระองค์ก็ตั้งความเพียรแล้วทำความเพียรนี้จนในที่สุดพระองค์สามารถบรรลุธรรมได้ที่อาสนะนั้นตามที่พระองค์ตั้งอธิษฐานบารมีไว้ อาศัยความเพียรขวนขวายในการดันเข้าไปทำจนสู่ความสำเร็จ นี่เรียกว่าอธิษฐานบารมี
หนูขอยืมสายชาร์จ
อธิษฐานบารมีแบบเราทำยังไง
ขอบคุณค่ะ
เราตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีขึ้นมาว่า ในวันนี้
ยืมที่ชาร์จด้วยใช่ไหม
ตัวข้าพเจ้าจะขอตั้งอธิษฐานบารมีต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งคือพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งอันเกษมแก่ข้า
ยืมที่ชาร์จด้วยใช่ไหม ไม่ ยืมสายชาร์จแล้วยืมตัวชาร์จด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พระองค์เนี่ย นับจากบัดนี้เป็นต้นไป
หนูติดตามแล้วนะ
ข้าพระองค์เนี่ยจะตั้งใจขวนขวาย
เดี๋ยวหนูจะลองไปไล่ดู
ในการทำความเพียรในวันนี้ด้วยการเจริญอานาปานสติตลอดเวลา สามสิบ นาที ถ้าไม่พ้นจาก สามสิบ นาทีจะไม่ยอมลุกออกจากอาสนะนี้ ตั้งนาฬิกาเลย สามสิบ นาทีจับเวลานาฬิกาปลุกที่เราปลุกตอนเช้าเนี่ยตั้งเลย เริ่มนั่งเที่ยงเที่ยงครึ่งออกนาฬิกาไม่ดังติ๊ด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 จะไม่ลุกออกจากอาสนะนี้จะทำความเพียรเผากิเลสถึงที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันขณะในสามสิบนาทีนี้ให้ได้ โอ้แค่สามสิบนาทีนี้ภาวนาเหมือนแบบโอ้จะเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะ ภาวนาแบบตั้งอธิษฐานบารมีแบบจริงจังมากแต่มันต้องตั้งแบบนี้ไม่งั้นเราจะไม่มีกำลังใจในการขวนขวายในการทำความเพียรลากตัวเอง เราต้องลากตัวเองไปฝ่ายกุศลไม่งั้นกิเลสมันลากเราไปฝ่ายอกุศลหมดนะไม่ได้นะเราต้องเป็นฝ่ายลากลากเอากุศลเนี่ยมากองไว้ สัมมาวายามะความเพียรชอบกุศลใดที่ยังไม่เกิดต้องรีบทำให้เกิดกุศลใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้เจริญ ต้องพยายามทำให้ยิ่งขึ้นไปให้ได้ขวนขวายในการทำแบบนี้พัฒนาตัวเองแบบนี้เป็นประจำไม่ถึงสามสิบนาทีนาฬิกาไม่ดังไม่ยอมออกแม้มันจะพยายามนาฬิกาถึงหลีตานิดนึงแล้วกันถึงหรือยังว่าโอ้ยังไม่ถึงเลยเนี่ยนั่งไปนั่งไปอุ้ยนานแล้วนะทำไมนาฬิกาไม่ดังเอ๊ะหรือเราลืมตั้งนาฬิกาว่าลืมตามาตายหาผ่านไปห้านาที